Harvest Day เป็นอีเวนท์ที่เราจะมาสวมบทเป็นโจรชาวไร่กันนะครับผม ซึ่งก็มาอยู่กับผมกับช่องเดิมช่อง Nemo Channel แล้วก็เกม Dino Head Zombie Warfare กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งอีเวนต์นี้เขาจะแถม Welder มาให้เราเพื่อจะได้เอามาปั่นไฟ เพราะอีเวนต์นี้เราจะต้องปั่นไฟเพื่อให้ส่ง supply มาที่รถเรา ซึ่งถ้าเราไม่มี Welder เราก็ไม่สามารถเอาชนะอีเวนต์นี้ได้ ถ้าเขาจะแถม Welder มาให้เล่นฟรีขนาดนี้ คงต้องมีเซตเดียวที่เหมาะกับ Welder นั่นก็คือเซตช่างของเรานั่นเอง หรือเซต Mechanic ของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นเซตที่ค่อนข้างจะโอเค เพราะว่าถ้ามี 3 ตัว unit ถ้ามี unit 3 ตัวเป็น skin Mechanic ไม่ซ้ำกันบนสนามนะจะสามารถเสกป้อมปืนมาได้มีโอกาส 25%แต่ถ้าเป็นWelder จะมีโอกาส 50%ซึ่งค่อนข้างจะโอเค ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตผู้คุมเพื่อจะเอามาลด cooldown ของ medkit แล้วก็เครื่องปั๊มน้ำเพราะว่าผมคิดไม่ออกว่าผมจะเอา combo อะไรดี ก็เอา combo ผู้คุมไปนี่แหละ ง่ายสุดละเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่าค่อนข้างจะรีบช่างมันพูดมาก ไป let's go man มา ขั้นแรกคือเขาจะส่ง Welder ไปทำการปั่นไฟ ให้คุณส่ง supply มาให้เรานะครับผม หน้าที่เรามีแค่ป้องกันไม่ให้เครื่องปั่นไฟโดนทำลายนะแค่นั้นไม่มีอะไรเลย ฟังดูง่ายนะ แต่มันยากชิบหายเลยเฮียแม่ง ถ้าทีมคุณไม่ดีพอคุณแบบชนะยากมาก ลดเสียงให้หน่อย และแน่นอนนะครับ รับประกันความแหลกแล้วก็ความชิบหายวายวอดได้เลย เพราะว่าแม่งจะแหลกแบบแหลกมหันตภัยมากๆ เฮ้ยเดี๋ยวพี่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 เริ่มเกมมากูจะแพ้ไม่ได้นะพี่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 ครับ พี่ครับ ทำไมไอ้ตัวไอเอเลี่ยนนี้มันเยอะจังวะ ชิบหายละแปลกๆกูว่าแปลกๆเอาใหม่เอาละเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไปซะ เพราะว่ามันไม่เป็นความจริงเอาละเลิกพูดมากแล้วมาเล่นต่อดีกว่า อย่างที่ผมพูดนะครับว่าเราต้องปกป้องเครื่องปั่นไฟนี้ไว้ให้ได้ ซึ่งซอมบี้มันก็จะค่อยๆโถมมาทีละนิดทีละนิดจนเราสู้ไม่ไหว ถ้าทีมเราไม่เก่งพอเราก็จะไม่สามารถสู้มันได้เลย ดูดิ แป๊บเดียวแบบพังเลยอ่ะแบบหัวขวดมากเอาละมันจะส่งไอ้พวกเอเลี่ยนนี่มา ซึ่งผมมีตัวแก้ทางอย่างเช่น Mechanic นี่ยังไงเล่าไม่สับมัน แล้วก็ส่งสแปมไป สแปมป้อมปืนมา ป้อมปืนจะช่วยเราในการเคลียร์ไอ้พวกเอเลี่ยนได้อย่างแน่นอนหรือเปล่าวะ ใช่ใช่ใช่เคลียร์ได้แหละ เคลียร์ได้แหละ ดับเรียงตัวเลยจังหวะนี้ ทำไมมันแปลกๆ อ๋อ ซ่อมสู้ เฮ้ย Builder กู Builder กะผมไปแล้ว ไม่เป็นไร กูมี Mechanic เว้ย แปะ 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 แล้วก็ป้อมปืน Enemy Machine Gun ดูมันรูด โคตรสะใจ ต้องพยายามเก็บ Mechanic ไว้เป็นไม้ตายสุดท้าย เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่มี Mechanic คือเราอาจจะแพ้พ่ายได้เลยแบบง่ายๆเลย ไม่เป็นไร เพราะผมเป็นคนชิวๆ ชิวก็บ้าแล้ว ไปไปไป สแปม สแปม อย่างที่ผมพูดไป มันจะมีโอกาสนิดนึงที่จะ spawn ป้อมปืนมา ซึ่งถ้าเราดวงหมา มันก็จะไม่ spawn มาเลย เนี่ย ผมค่อนข้างจะดวงใช้ได้อยู่ spawn มาสามป้อม ซึ่งดีไหม ก็ไม่ได้แย่มากนะ แล้ว Builder มึงมาซ่อมไอ้เครื่องนี้กูได้แล้วเนี่ย มันจนจะ2 นาทีแล้ว เฮ้ย พี่เลิกซ่อมปั๊มน้ำกูได้แล้ว เอาละ ไอ้พวกอัปปีนี่มันเริ่มมาแล้ว เอาละ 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 เข้าไปตั้งศึกหน่อย ไป Mechanic กู สับตัวเลือดน้อยแล้ว สับหน้ามันเข้าไปอย่างนั้นเลย Mechanic กูสับมันเข้าไป สับมันเข้าไป อย่าให้มันได้หายใจ เออ เอาละ Builder กู ผมลืมบอกไปว่า อีเวนต์นี้มันจะสามารถเล็ง มันจะเล็งสิ่งที่เรียกว่าป้อมปืนเราเป็นพิเศษ เพราะมันแบบว่าค่อนข้างเคืองตาเคืองหูนะ พระเจ้าไม่เป็นใจสำหรับกูจริงๆเลยเนาะ ดีนะ Builder ผมไม่ได้อัพ Builder มาเป็นแบบ damage ล้วนอะผมอัพมาเป็นแบบว่า cooldown เร็ว มันจะได้แบบว่ามาเติมเร็วๆกันหน่อย เอาละ ไอ้พวกนี้มันเริ่มสงบเสงี่ยบแล้ว แต่ก็ปล่อยมันไม่ได้อยู่ดีว่ะ แม่งเอ้ย Builder มึงไปซ่อมสิ่งที่สำคัญกว่า มึงเลิกมาซ่อมปั๊มน้ำได้แล้ว กูขอร้อง ฮัลโหล มึงไปซ่อมสิ่งที่สำคัญกว่า ฮัลโหล มึงก็ยังจะซ่อมไอ้นี่อยู่เหมือนเดิมเนาะ กูละงึด เอาละ จังหวะนี้สถานการณ์ด้านหน้าค่อนข้างจะเป็นร้าย ตายร้ายดีมากๆ ส่วน Builder กูก็ซ่อมปืนกลแบบมันๆ เกือบตายไหมล่ะมึง กูบอกแล้วพระเจ้าลงโทษมึงเป็นไงล่ะไอ้ Builder เจ๊เข้ เอาล่ะ ผมคิดไม่ดีมากๆที่วางปั๊มน้ำไว้ด้านหน้า เพราะ Builder ผมมันไม่เดินไปด้านหน้าสักที มันค่อนข้างเสียเวลานะ ไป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  let's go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  ป้อมปืนมาเยอะๆเลยพี่ เอายาฮิวไป เอายาฮิวไป เฮ้ย ไม่ได้อัพ talent ยาฮิวมาเลย ยังไม่ได้ทำให้ยาฮิวติดรถ เอ้ย ติดยศ มันก็เลยไม่รักษาพิษให้ ตายกันจ้าละวันเลยจังหวะนี้ ด้านหน้ากูตายละ เออแบ่ง แถวหลังกู โอ้โห หายยกตี้เลย เอ้ยเหลือปั๊มน้ำมันหนึ่ง ชิบหายแล้วมันกระโดดมาแล้ว เรียบร้อย sniper กู เอาละสวมบทเป็นจอห์นชาวไร่เราค่อนข้างจะเริ่มคุมสถานการณ์ได้แล้ว ตอนนี้ Builder ผมแค่ต้องรอ Builder ทำหน้าที่เท่านั้นแหละ ซึ่ง Builder ตอนนี้กำลัง cooldown อยู่ ไป Builder ออกมา วิ่งวิ่งวิ่ง สงสัย spam Mechanic เยอะเกิน ถึงกับ lag เมื่อกี้ถึงกับ lag Builder โอเค แล้วแต่มันเลยก็แล้วกัน เอ้ย กูละเซ็งกับ Builder กูดิ แม่งเอ้ย มามามาไหนๆก็มาแล้ว แบตเตอรี่ ช่วยได้สักหน่อย เร็วเร็วเร็ว Builder ข่อย Builder ข่อย เร็วๆให้ไวเลยให้ไวเลยจังหวะนี้ ทับหน้ากูเริ่มเละแล้วทับหน้ากูเริ่มเละแล้วจังหวะนี้ เติมเติมให้ไวไปเติม เอาละแล้วก็ เอาละด้านหน้าค่อนข้างจะสูสีมากส่วน Builder ผมก็ค่อยๆมึงรอดได้ไงเนี่ย อ๋อใช่ผมใส่เขาเรียกอะไรนะ ใส่แบบอมตะเหลือเลือดหนึ่ง ส่วนเอ sniper ผมรอดได้ไงผมยังไม่รู้เลย ช่างแม่ง เอาละไปไปไป let's go let's go เอาละคุมสถานการณ์ได้แล้วคุมสถานการณ์ได้แล้ว ไม่ขี่ไป เออเนี่ยหลังๆเราจะเล่นสบายไง เพราะว่าเราเริ่มแบบว่ามีของอะไรสักอย่าง บอกแล้ว Mechanic แม่งแบกสัสๆอ่ะ เอาวะไอ Diamond Head มาแล้ว หรือมึงจะสู้ Mechanic กู มึงเวล36แล้วไงวะ เดี๋ยวมึงเจอกู ป้อมปืน6ป้อมกับ Mechanic และอีกเวลา5วิสาดปืนไปเวล36แล้วไงวะ ตายคอรอ เรียบร้อยหมดเวลา ปามราม เยี่ยมเอาละไหนๆแล้วก็มีตั๋วเยอะแล้ว ซื้อซื้อซื้อ เอาล่ะ ถ้าแบบว่าคุณปั้น Builder มาแบบสุดๆนะ ก็ถ้าเจออีเวนต์นี้ผมแนะนำให้อัพเป็นทางด้านของทำให้ Builder ติดยศนะครับผม มันจะสามารถมอบเกราะให้พวกสิ่งก่อสร้างได้ มันจะได้มี2ชีวิต แบบโดนฟ้าผ่าเงี้ยจะได้ไม่ตายในดอกเดียว แต่ยังไงก็ตามนะครับ คลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย